จากชุมชนที่มีหนี้ครัวเรือนสูง จึงต้องจับมือกันใช้พลังชุมชนสร้างสรรค์เศรษฐกิจ เพื่อให้พ้นภาวะหนี้สินให้ได้ ชุมชนบ้านเตยอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา กลายเป็นชุมชนศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สร้างรายได้เข้าหมู่บ้านโดยใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น จนสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
บ้านเตยนี่ทำนาปีละหนึ่งครั้ง ค่าปุ๋ยค่ารถไถ รายได้มาก็ไม่พอค่าใช้จ่าย เป็นหนี้ในครัวเรือนสูง แนวทางแก้ไขปัญหา เอาทรัพยากรในชุมชนนะคะ เข้ามาเพื่อที่จะเป็นส่วนผสมของปุ๋ยที่เราเริ่มทำอย่างเช่นผักปลูกมาเพื่อที่จะมาแบ่งกันในชุมชนกินก่อน เศษผักที่เหลือนะคะ แล้วก็กับข้าวกับข้าวที่เหลือปกติเราจะทิ้งไปไหนเราก็เอามารวมกัน คือในสูตรของปุ๋ยจะมีพวกนี้ จนพอตอนหลังต่อมานี่เราเราขายปุ๋ยได้ จนเดี๋ยวนี้ปุ๋ยของเราก็ติดตลาดไปแล้วค่ะ ทั้งในชุมชนแล้วก็นอกชุมชนก็มาซื้อไปเรื่อยๆ จากหมู่บ้านของเราที่ประสบผลสำเร็จมีคนมาศึกษาดูงาน รวมแล้วก็จะประมาณนะคะสามหมื่นกว่าท่านนะคะ ชาวบ้านของเรานะคะ ซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ในหมู่บ้านนำออกมาขายเป็นรายได้ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นอาชีพหลักอย่างหนึ่งของหมู่บ้านเรา รายได้ตรงนี้ของเราได้เพิ่มขึ้นมาทำให้ชาวบ้านมีหน้ามีตาแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะว่ามีได้มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ
นับเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของชุมชนที่การพัฒนาต้องเกิดจากกระบวนการประชาคมที่ทำให้ชุมชนจัดการตนเองจนประสบความสำเร็จ กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างของความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับชุมชนแห่งอื่นๆอีกด้วย
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม